อ้าวนัน ดีขึ้นแล้วเหรอ วนิดาเอ่ยถามเมื่อเห็นนันเดินกลับมาที่โต๊ะ ค่ะพี่ดา นันไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แค่เลือดกำเดาไหลนิดหน่อย แล้วพี่กรณ์ไปไหนแล้วคะ ขึ้นห้องไปแล้วแหละ น่าจะเมาน่ะ ยกแก้วไม่พักเลย อ้าวเหรอคะ งั้นเดี๋ยวนันไปดูหน่อยดีกว่า นิชนันกล่าวพลางลุกจากเก้าอี้ ดีๆ พี่ฝากดูด้วยนะ วนิดากล่าวตามหลัง ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น ทำให้ร่างสูงที่นอนอยู่บนเตียง ต้องขยับตัวลุกเพื่อเดินไปเปิดประตู กรยามองลอดออกไปก็เห็นว่าเป็นนิชนัน เธอจึงรีบเปิดประตูทันที เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมถึงรีบขึ้นมา นิชนันเอ่ยถามทันทีที่ประตูถูกเปิดออก กรยายิ้มออกมาเมื่อได้คำถามจากคนตรงหน้า และถามกลับไป เป็นห่วงพี่เหรอคะ เอ่อ คือ คำถามทำให้นันถึงกับพูดไม่ออก เมื่อก่อนเห็นนิชนันเริ่มอึกอัก เธอจึงรีบตัดบท เข้ามาก่อนสิคะ ค่ะ นิชนันตอบและเดินตามเข้าห้องไป พี่ไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่เสียงข้างล่างมันดัง และพี่ก็เริ่มมึนๆแล้ว ก็เลยขึ้นห้องดีกว่า กรยาพูด พลางเดินนำออกไปยืนที่ระเบียงห้องด้านนอก ซึ่งสามารถมองลงไปยังชายหาดบริเวณที่จัดงานได้ พี่กรณ์กลัวเลือดเหรอคะ นิชนันเอ่ยถาม เมื่อเดินมายืนอยู่ข้างๆ ค่ะ ถ้าเป็นไปได้ พี่ไม่เห็นเลยน่าจะดีที่สุด แล้วนี่เราเป็นแบบนี้บ่อยหรือเปล่า กรยาเอ่ยถามกลับ ตอนเด็กๆก็เป็นบ่อยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเป็นแล้ว ก็เพิ่งจะเป็นวันนี้ละค่ะ แต่ก่อนถ้านันเครียดตื่นเต้นหรือว่าเหนื่อยมากๆ มันก็มักจะเป็นค่ะ พี่ขอโทษนะ ที่อาจจะเป็นต้นเหตุทำให้เราเครียด ไม่ใช่เพราะพี่กรณ์หรอกค่ะ นันน่าจะเครียดเพราะเรื่องพี่วิทย์นะคะ แล้วก็เหนื่อยๆด้วย นิชนันรีบตอบออกไป ทั้งที่ในใจเธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่เลย ที่เธอเป็นแบบนั้นเพราะเธอตื่นเต้นและคิดมาก เกี่ยวกับความรู้สึกตัวเองเมื่ออยู่ใกล้ๆกรยาต่างหาก กรยายิ้มเล็กน้อยก่อนจะกล่าวออกไป งั้นแสดงว่าเรื่องของพี่ไม่ได้ทำให้เราเครียดหรือคิดมากใช่ไหม ก็ดีนะ พี่จะได้สบายใจหน่อย หลังจากได้ฟังนันก็ยืนเงียบไม่ได้ตอบอะไร เพราะเธอก็ไม่รู้จะตอบกลับไปว่าอย่างไรดี ทั้งสองได้แต่ยืนมองลงไปด้านล่างอยู่เงียบๆ นันคะ พี่ขอโทษนะ กรยาเอ่ยออกมา ขอโทษนันเรื่องอะไรคะ นิชนันหันมองหน้าและถามกลับแบบงงๆ สิ้นสุดคำพูดของนัน กรยาก็เอี้ยวตัวหันหน้าไปหาคนที่ยืนอยู่ข้างๆ และประทับริมฝีปากของเธอไปที่ปากเรียวสวยของนันแทนคำตอบ นิชนันได้แต่ยืนอึ้งด้วยความตกใจ เพราะเธอไม่ทันได้ตั้งตัว เพียงชั่วครู่ กรยาก็ถอนริมฝีปากออก และหันกลับไปยืนมองออกไปยังด้านล่างเช่นเดิม นิชนันยังคงยืนนิ่ง พลางคิดว่าความรู้สึกเมื่อครู่นี้มันคืออะไรกัน เธอไม่ได้รู้สึกรังเกียจหรืออยากจะผลักดันกรยาออกเลยสักนิด หากแต่เธอกลับรู้สึกดีด้วยซ้ำ พี่กรณ์พักผ่อนเถอะค่ะ นันขอตัวกลับห้องก่อนนะคะ นิชนันกล่าวพลางหันหลังเดินไป ทั้งที่ในใจยังตุ้มๆต่อมๆอยู่ ฝ่ายกรยาไม่ได้ตอบอะไร เธอเพียงแต่หันมองตามร่างบางที่เดินจากไปเท่านั้น เธอไม่รู้ว่านิชนันจะคิดยังไงกับเธอ เมื่อเธอบอกทุกอย่างออกไปแล้ว แต่ที่แน่ๆ เธอดูรู้ว่านิชนันไม่ได้รังเกียจเธอแน่ๆ ดึกแล้ว หลายๆคนในงานเลี้ยง เริ่มทยอยกลับห้องพักของตัวเอง อ้าว นัน ขึ้นมาตั้งนานแล้วยังไม่นอนอีกเหรอ อุ้มเอ่ยถามเมื่อเข้าห้องมาเห็นนันยังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ ยังไม่ค่อยง่วงอ่ะ นันเอ่ยตอบ ทั้งที่ในใจเธอรู้ดีว่าที่ตัวเองนอนไม่หลับ เป็นเพราะความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นกับกรยา อ้าวอุ้มไม่ไปอาบน้ำก่อนเหรอ จะนอนแบบนี้ได้ยังไง ไม่ไหวแล้วอ่ะนันขออุ้มนอนก่อนนะ อุ้มพูดพลางทิ้งตัวลงบนที่นอนแล้วหลับไปในทันที นิชนันได้แต่นั่งมองและแอบขำในความเมาของเพื่อน ตืด เสียงโทรศัพท์นั้นดังขึ้น เธอจึงกดรับ ค่ะพี่กัน นั่นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปรับกลับบ้านนะครับ ปลายสายพูดขึ้น เออไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่กัน เดี๋ยวนันกลับรถบริษัทได้ นิชนันตอบ แต่พี่เป็นห่วงนันนะ ถ้าไม่ติดงานพี่คงไปหานันตั้งแต่วันนั้นแล้ว นี่แม่นันก็บอกให้พี่ไปรับนันกลับด้วยนะ ไม่เป็นไรจริงๆค่ะพี่กัน พี่ทำงานเหนื่อยแล้ว วันหยุดก็พักผ่อนเถอะค่ะ ไว้เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านดีกว่าค่ะ งั้นก็ได้ ตามใจนันละกัน แต่ถ้ามีอะไรก็โทรหาพี่เลยนะ ค่ะพี่กัน ไว้เจอกันค่ะ หลังจากวางโทรศัพท์ลง นันก็ทิ้งตัวลงนอน คำพูดของกรยาที่ชายหาด และสัมผัสจากริมฝีปากนั้นยังคงวนเวียนในความคิดเธอ จนหลับไป เช้าวันถัดมา ทุกคนพากันตื่น อาบน้ำแต่งตัว เพื่อที่จะออกเดินทางกลับบ้าน และแวะเที่ยวระหว่างทาง เมื่อรับประทานอาหารเสร็จ ต่างพากันเดินออกมาขึ้นรถ นันและอุ้ม เดินออกมายังลานจอดรถเพื่อที่จะขึ้นรถตู้ แต่เมื่อดาหันไปเห็น จึงเรียกเอาไว้ อุ้ม นั่นกลับกับพี่ไหม รถว่างอยู่ จะได้ไปแวะเที่ยวด้วยกัน อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะพี่ดา นันไม่รบกวนดีกว่าค่ะ นันเอ่ยตอบ แต่พี่อยากให้รบกวน เสียงคุ้นหูดังมาจากทางด้านหลังของทั้งสองคน อุ้มและนันจึงรีบหันกลับไปตามเสียงที่ได้ยิน ก็พบว่าคือกรยาที่ยืนอยู่ พร้อมใบหน้าที่เปื้อนยิ้มอ่อนๆ ในเมื่อมากับพี่ ก็ต้องกลับกับพี่สิคะ ไปขึ้นรถ กรยาพูด พลางเดินไปคว้ากระเป๋าจากมือนัน เดินไปใส่รถตนเอง นันไม่ได้ตอบอะไรออกมา ได้แต่เดินตามไปเงียบๆ ผิดกับอุ้ม ที่ยิ้มหน้าบานดีใจถือกระเป๋าเดินตามกรยาไป อืม ไปไหนก่อนดีนะ วนิดาพูดขณะนั่งรูดโทรศัพท์หาที่เที่ยว ไปอุทยานราชภัฏกันไหม ไปแต่เช้าจะได้ไม่ร้อน ดีค่ะ อุ้มยังไม่เคยไปเลย ระหว่างขับรถ กรยาก็มักจะแอบหันมองคนที่นั่งอยู่ข้างๆเสมอ ซึ่งนิชนันเองก็รู้ว่ากรมองเธออยู่บ่อยๆ แต่เธอทำเป็นนั่งไม่รู้ไม่ชี้ เพื่อปกปิดความรู้สึกเขินอายที่เกิดขึ้น เมื่อรถเคลื่อนจอดไปถึงยังที่จอดรถ ลงกันไปเลยนะ เดี๋ยวพี่นั่งรอในรถ กรยากล่าว อ้าว มาทั้งที จะไม่ลงไปถ่ายรูปหน่อยเหรอคะ นิชนันเอ่ยถามด้วยความแปลกใจ พี่แพ้แดดนะ นั่งรอในรถน่าจะดีกว่า อะไรกันกร เช้าอยู่เลย แถมนี่แดดอ่อนๆเอง ร่มก็มี กางร่มไปก็ได้ ดาเอ่ยบ่นเพื่อนสาว แล้วสายตาทุกคู่ในรถก็จ้องมองมาที่เธอเป็นการกดดัน เออเออ ลงก็ได้ แกจะรู้ไหมดา ว่าแดดที่แกว่าอ่อนๆ มันก็เผาฉันให้มอดไหม้ได้ โชคดีนะ ที่มีแหวนของเกศสุรางอยู่ กรยาคิด ขณะเดินเข้าไป หากแต่เธอก็ยังคงระมัดระวังกับแสงแดดที่จะโดนร่างกายเธอ พวกเธอพากันถ่ายรูปในมุมต่างๆ ซึ่งรอยยิ้มของนิชนันนั้นช่วยให้กรคลายความกังวลเรื่องแสงแดดไปได้บ้าง เริ่มร้อนแล้วอะเราไปกันดีกว่า เดี๋ยวคุณกรขาเขาจะมอดไหม้ไปซะก่อน วนิดาเอ่ยแซวแบบขำๆ ซึ่งไม่รู้เลยว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจของกรจริงๆ อ่ะ จะไปไหนกันต่อว่ามา กรยาเอ่ยถาม ขณะที่ทุกคนขึ้นรถเรียบร้อย พวกเธอพากันไปแวะถ่ายรูปยังจุดต่างๆ ซึ่งกรยานั้นเอาแต่นั่งรอในรถ เพิ่งจะมาลงก็ตอนแวะทานข้าวกลางวัน ไม่เบื่อหรอคะ นั่งรออยู่แต่ในรถ นันเอ่ยถามขึ้นมาขณะกำลังรออาหาร ก็นิดหน่อยนะ จะให้พี่ทำไงได้ล่ะคะ กรยาตอบ งั้นไว้คราวหน้า หาที่ไปเที่ยวตอนกลางคืนกันดีไหมคะ ก็ดีสิคะ ถ้านันชวน พี่ไปหมดละค่ะ กรยาตอบพร้อมรอยยิ้ม หุย พี่ไปด้วยได้ไหมเนี่ย หรือว่าชวนกรคนเดียว ดาเอ่ยแซวเมื่อได้ยินที่ทั้งสองคุยกัน นันก็ชวนทุกคนละค่ะ นันตอบแบบเขินๆ เมื่อทานมื้อกลางวันเรียบร้อย พวกเธอก็ตกลงกันว่าจะกลับกรุงเทพเลย เพราะอากาศค่อนข้างร้อน เออ นันจะกลับบ้านไม่ใช่หรอ ก็ให้พี่กรณ์เลยไปส่งเลยสิ อุ้มเอ่ยพูดขึ้น ไม่เป็นไร นันกลับเองได้ แต่พี่อยากไปส่งนะ กรยารีบเอ่ยขึ้นมา ไม่เป็นไรค่ะพี่กรณ์ นันเกรงใจ พี่ขับรถกลับก็เหนื่อยแย่แล้ว แต่พี่กรณ์อ่ะเขาอยากให้นันรบกวนนะพี่ว่า ดารีบเอ่ยเสริม นาทีนี้ทุกคนรู้แล้วว่ากรณ์นั้นชอบนัน จึงพยายามช่วย ว่าไง ตกลงให้พี่ส่งไหมคะ ก็ได้ค่ะ นิชนันตอบสั้นๆ เธอพยายามควบคุมความเขินของตัวเองอยู่ ก็แค่นั้นแหละ เล่นตัวไปได้ อุ้มเอ่ยแซว หยุดเลยนะอุ้ม นันไม่ได้เล่นตัว นันแค่เกรงใจพี่กรณ์จริงๆ สิ้นสุดคำพูด นิชนัน ทุกคนหันมองหน้ากันและพากันแอบขำ ผ่านไปสักพัก เสียงโทรศัพท์ดัง เสียงโทรศัพท์ของนันมีข้อความเข้า เป็นข้อความจากกันนภัส นันจะมาถึงกี่โมง ให้พี่ไปรับกลับบ้านไหม เมื่อนันอ่าน เธอก็เงียบไป ความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นกับกรยานั้น ทำให้เธอไม่สบายใจนัก เธอไม่ได้แอนตี้คนที่คบเพศเดียวกันเลย หากแต่เธอก็ไม่เคยคิดว่าถ้าตัวเองจะต้องมาคบผู้หญิงด้วยกัน มันจะเป็นยังไง และแม่เธอจะรับได้หรือเปล่า เธอจึงลังเล ทั้งที่ในใจลึกๆ นั้นอยากให้กรนั้นไปส่งเธอมากกว่า เมื่อกรยาสังเกตได้ถึงความผิดปกติ จึงเอ่ยถามไป มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมเงียบๆไป คือพี่กรณ์ไม่ต้องไปส่งนันแล้วนะคะ พอดีพี่กันบอกว่าจะมารับนันกลับบ้านเองค่ะ นันพูดออกไปโดยที่ไม่กล้าหันไปมองหน้าคนข้างๆ กรยามีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เธอผิดหวังไม่ได้ฟังคำตอบของนัน แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ได้แต่ขับรถไปเงียบๆ ทุกคนในรถก็สังเกตอาการนั้นเช่นกัน ภายในรถกลายเป็นเงียบสนิท มีก็แต่เสียงเพลงเบาๆที่บรรเลงอยู่เท่านั้น นิชนันเองหลังจากพูดไปแล้ว เธอกลับรู้สึกไม่สบายใจ เธอนั่งหันหน้ามองออกไปด้านข้างตลอด เพราะไม่กล้าจะหันไปเจอหน้ากรยา กรณ์เดี๋ยวแวะปั๊มหน้าหน่อยนะ ขอเข้าห้องน้ำหน่อย อืม ได้ดิ เมื่อรถจอดเทียบ ทุกคนลงจากรถไปทำธุระส่วนตัว เป็นกรยาที่เดินมาคนสุดท้าย แม้ร่มจะช่วยกันแสงแดดได้ แต่มันก็กันไม่ได้ทั้งหมด นี่ถ้าไม่ได้แหวนของเกด ฉันจะลงรถมาได้ยังไงนะ กรยาคิดในใจเชิงตัดพ้อตัวเอง เพราะการใช้ชีวิตปกติ มันช่างยากสำหรับแวมไพร์อย่างเธอ เมื่อเสร็จธุระ กรยาก็กลับไปนั่งรอในรถ ขณะที่ทุกคนพากันเดินหาซื้อของกิน ตึ้ง เสียงโทรศัพท์ของกรยาดังขึ้น เมื่อเธอกดอ่าน รอยยิ้มก็ผุดขึ้นมาบนใบหน้าสวยอีกครั้ง พี่กรณ์คะ นันไม่ได้ให้พี่กันมารับแล้วนะคะ พี่กรณ์ยังจะไปส่งนันอยู่ไหมคะ นิชนันยืนดูข้อความที่ตัวเองเพิ่งกดส่งไป แล้วมันขึ้นว่าอีกฝ่ายอ่านแล้ว จนมีข้อความตอบกลับมา แล้วทำไมพี่ถึงจะไม่ไปล่ะคะ นิชนันยิ้มออกมาเล็กน้อย ทำให้อุ้มสงสัย จึงเอ่ยถาม คุยกับใครน่ะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เปล่าซะหน่อย นันตอบก่อนที่จะเดินกลับไปขึ้นรถ เมื่อขึ้นรถมาก็พบกับใบหน้าของกรที่มองด้วยหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มบางๆ เธอส่งยิ้มกลับไปก่อนที่จะรีบเมินหน้าหนีด้วยความเขินอาย กรขับรถมาส่งดากับแฟนและอุ้มซึ่งจอดรถไว้ที่บริษัท เมื่อเห็นว่านันไม่ลงรถ อุ้มจึงเอ่ยถาม อ้าว ตกลงไปกับพี่กรณ์เหรอ ไหนว่าพี่กันมารับ ก็นันเปลี่ยนใจแล้วไง อืม งั้นก็ขับรถดีๆนะคะพี่กรณ์ แล้วที่บ้านใครอยู่บ้างคะ กรยาเอ่ยถามขณะขับรถ ก็มีแม่อยู่คนเดียวค่ะ ที่นันขอย้ายกลับมากรุงเทพ เพราะอยากอยู่ใกล้ๆแม่นี่ล่ะค่ะ ถึงว่าเรากลับบ้านทุกวันหยุดเลย ค่ะ เพราะแม่นันน่ะดื้อ นันเคยขอให้ย้ายมาอยู่ใกล้ๆนันก็ไม่ยอม แต่กลับจะให้นันลาออกไปช่วยงานที่ร้านแทน แต่นันยังอยากทำงานอยากเจอเพื่อนๆอยู่ ยังไม่อยากไปนั่งเหงาอยู่ที่ร้าน แล้วคุณแม่เปิดร้านอะไรล่ะคะ กรยาถามต่อ ร้านขายเสื้อผ้าค่ะ รับตัดชุดออกแบบชุดประมาณนี้ค่ะ แต่ก่อนคุณพ่อนั้นเป็นดีไซเนอร์ค่ะ แม่ก็ช่วยดูแลกิจการ พอคุณพ่อเสียไปแม่ก็เลยสานต่อ อนาคตถ้าแม่ทำไม่ไหวนันก็คงไปช่วยทำละค่ะ แต่วันนี้ยังก่อน อ๋อเดี๋ยวไฟแดงหน้าเลี้ยวขวานะคะ เราก็ต้องไปประมาณหนึ่งกิโลค่ะ เมื่อกรยาขับรถมาใกล้ถึง เลี้ยวซ้ายซอยหน้าเลยค่ะพี่กรณ์ นี่ร้านแม่นันเหรอ กรยาเอ่ยถามขึ้น ใช่ค่ะ พี่กรณ์ลงไปดื่มน้ำก่อนไหมคะ กรยายิ้มออกมาเล็กน้อยก่อนจะตอบตกลง บ้านของนิชนันเป็นตึกแถวสี่คูหา ชั้นล่างเปิดเป็นหน้าร้าน และชั้นบนใช้เป็นที่อยู่อาศัย เมื่อกรยาเดินตามนิชนันเข้ามาภายในร้าน อ้าว คุณกรณ์ สวัสดีค่ะ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะ พนักงานในร้านคนหนึ่งเอ่ยทักขึ้นมา ทำให้นิชนันหันไปมองอย่างงงๆ พอดีช่วงนี้กรงานยุ่งนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ไปออกงานที่ไหนเลย ก็เลยไม่ได้มาใช้บริการนะคะ อ้าว หนูกรณ์ สวัสดีค่ะ แม่ของนิชนันกล่าวเมื่อเดินออกมาเจอกรยา กรยากล่าวสวัสดีและยกมือไหว้อย่างนอบน้อม นี่แม่รู้จักพี่กรณ์ด้วยเหรอคะ นิชนันเอ่ยถาม รู้จักสิลูก ก็หนูกรณ์น่ะ ลูกค้าประจำแม่เลยนะ แต่ช่วงนี้หายหน้าหายตา ไม่รู้ไปเป็นลูกค้าร้านอื่นหรือเปล่า เปล่าเลยค่ะ พอดีกรไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ อ่ะ แล้วนี่ไปไงมาไงล่ะลูก ถึงได้มากับยายนันได้ พี่กรณ์เขาทำงานที่บริษัทเดียวกันนั้นค่ะ นันกลับมากับพี่เขา พี่เขาเลยมาส่ง อืม งั้นเข้าไปนั่งทานน้ำทานขนมก่อนลูก พี่กันเขาก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้เอง กรยาเมื่อได้ยินชื่อกันก็สีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อย แต่ก็ยังเดินตามเข้าไป พี่กันคะ นี่พี่กรณ์เป็นพี่ที่ทำงานนั้นค่ะ นี่พี่กันค่ะพี่กรณ์ เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของนันค่ะ คำแนะนำของนันทำให้กรยาใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง หากแต่มันกลับทำให้กันนั้นรู้สึกไม่ค่อยดีนัก สวัสดีครับ คุณกรณ์ สวัสดีค่ะคุณกัน ทั้งสองเอ่ยทักทายกันตามมารยาท เหนื่อยไหมครับนัน กันเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ไม่เหนื่อยหรอกค่ะ คนที่เหนื่อยน่าจะเป็นคนขับรถอย่างพี่กรณ์มากกว่า แปลกดีนะครับ เกิดเรื่องไม่ดีกับนันสองรอบ ก็บังเอิญเป็นคุณกรณ์ที่ช่วยนันไว้สองรอบเลย รอบแรกบังเอิญนะใช่ค่ะพี่กัน แต่รอบสองนี่ไม่ได้บังเอิญหรอกค่ะ นันโทรตามพี่เขามาช่วยเองล่ะค่ะ ทั้งสามนั่งคุยกันสักพัก แม่ก็เดินเข้ามา หนูกรณ์เดี๋ยวอยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันก่อนนะลูก กรไม่รบกวนดีกว่าค่ะแม่ เดี๋ยวกรขอตัวกลับเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เดี๋ยวกรจะแวะมาใช้บริการนะคะ จ้า แม่รออยู่ตลอดนะ เดี๋ยวนันออกไปส่งค่ะ กันนภัทรมองตามกรยาและนันที่เดินออกไป พลางคิดว่าทำไมวันนี้นันดูเกร็งๆ ดูไม่เป็นธรรมชาติตลอดเวลาที่พูดคุยกัน กันนั้นรู้จักนันมาหลายปี เขารู้ใจนันแทบทุกอย่าง วันนี้เขารู้สึกได้ถึงความผิดปกติในตัวนัน ขอบคุณนะคะพี่กรณ์ที่มาส่งนัน ขับรถดีๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถึงแล้วพี่จะส่งข้อความมาบอกนะ กรยาตอบ พร้อมมองไปยังใบหน้าสวย ซึ่งมันทำให้นิชนันรู้สึกเขินอายขึ้นมา แต่ก็ยังพยายามทำตัวให้เป็นปกติ อารมณ์ดีอะไรมา หน้าตาไม่เครียดเลยนะ ทั้งที่เพิ่งเจอเรื่องร้ายๆมา แม่เอ่ยทักเมื่อเห็นนิชนันเดินยิ้มเข้ามา ก็เปล่านี่คะ นั่นก็เป็นปกติของนัน แล้วเรื่องคนที่ทำร้ายเรา บริษัทเขาว่ายังไง นันก็ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะแม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะไปคุยค่ะ